สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว เทปใสที่คนขายของออนไลน์ต้องมีนะครับ อันนี้เป็นเทปที่ผมซื้อมาใช้จริงๆนะครับ ก็จะมีทั้งขนาด ที่ใช้สำหรับการแปะกล่องพัสดุนะครับ อันนี้ก็จะขนาด2นิ้วนะ อันนี้ขนาด2นิ้ว อันนี้คือจะใช้เยอะสุด แล้วก็อันนี้เป็นขนาด น่าจะประมาณ18มิลนะ เกือบ2เซนนะ อันนี้ใช้สำหรับตอนที่ เรา แพ็คคนเดียวแล้วก็ต้องการที่จะ แปะ พับกล่องแล้วก็แปะให้มันอยู่ชั่วคราวนะ ก่อนที่เราจะเอาไอ้ตัวใหญ่มาแปะล้อมรอบนะครับ ก็สำหรับคนขายของออนไลน์เนี่ย แน่นอนว่าเราต้องมีเทปในการ พันกล่องแพ็คของเนาะ ซึ่งเทคนิคในการเลือกเนี่ยครับ จริงๆก็จะมีทริคอยู่นิดนึงนะ เวลาเราซื้อเนี่ย จะสังเกตเห็นว่า แกนข้างในเนี่ยครับ จะมีสีที่แตกต่างกันนะ อันนี้คือสีเขียว นะฮะ อันนี้เป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะ หรืออันนี้เป็นสีม่วงเห็นไหม ซึ่งวิธีจำง่ายๆก็คือสีม่วงเนี่ย ความหนาของตัวเทปเนี่ยมันจะหนามากที่สุด ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะประมาณ 50 Micron นะ ผมจำไม่ได้ว่าเรียงจากแดงดำ น้ำเงินเขียวหรืออะไรนี่แหละ แต่ว่าจำง่ายๆคือไอ้ตัวม่วงเนี่ยคือโหดสุด มันจะหนาสุด ซึ่งหนาเนี่ยมันดียังไง มันก็จะดีตรงที่ตอนที่ เราห่อของ เวลาเราดึงก๊อตเทปเนี่ยมันก็จะไม่ขาด มันก็จะเหนียว ไม่ขาดกลาง เรื่องกาวเรื่องอะไรพวกนี้ก็ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ร้าน แล้วแต่อะไร ของอันนี้จะเป็นกาว เขาเรียกว่าอะคริลิกป่ะ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าของเจ้านี้มันเหนียวดี ที่ผมใช้มานะครับ ของเจ้านี้มันจะเหนียวดี แพ็คหนึ่งก็จะมีหลายขนาดนะฮะ ว่า เราจะเอาเป็นแพ็ค6อันหรือ8อันนะ ความหนาของตรงเนี้ย คือถ้าแกะออกมาเป็นความยาวเนี่ย มันจะประมาณ100หลา แต่ผมก็ไม่เคยวัดนะ ว่ามัน100จริงไหม แต่ว่ามันก็จะขนาดก็จะประมาณเนี้ย ความหนาของมันเนี่ย สำหรับ100หลา แกนตรงนี้น่าจะ3นิ้วนะ น่าจะ3นิ้ว เพราะว่า ผมก็จะซื้อขนาดนี้ตลอด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่มาใส่กับไอ้ตัวเนี้ยครับ เขาเรียกว่าไอ้ตัว ฐานจับก๊อตเทปตัวเนี้ย มันจะพอดีไง มันก็จะพอดีเลย กับความแกนหนาแบบนี้นะ แล้วก็ความหนาประมาณนี้ เวลาใส่มันก็จะโอเคอะ ไอ้ตัวนี้เหมือนหนากว่าเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็ใส่ได้เหมือนกัน ไอ้ตัวนี้ก็ใส่ได้เหมือนกัน ความหนาประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน ผมชอบใช้อันนี้นะ เป็นตัวหลักเลย เพราะมันจับง่ายแล้วว่าเวลาที่เราดึงกระเทปเนี่ยมันสะดวก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เราก็ใช้ ก็คือตัวนี้ สำหรับ อันที่มีความกว้างแค่ ประมาณ 1.8 มิลนะ อันนี้ใช้ตอนไหน ใช้ตอนที่เรา ต้องการจะแบบ เอากระเทปนิดหน่อยเนี่ยไปแปะบางสิ่งบางอย่าง เราไม่ต้อง เราใช้มือเดียวเลยเห็นไหม แล้วก็ ดึงออก อย่างตัวนี้เราต้องจับมือนึง อีกมือนึงต้องช่วยดึง ในกรณีที่เราแพ็คจริงจัง ตัวนี้เวลาที่เราต้องการกระเทปนิดนึงเนี่ย เห็นไหม ปึ๊บ มันสะดวกเร็วมาก ลองคิดภาพตอนก่อนที่เราไม่มีเนี่ย ไม่มีตัวเนี้ย เราใช้ ยังไง เราต้องจับมือนึงแกะออกมา เอากรรไกรตัด โอ้ย คือมัน process มันเยอะมากเนาะ คือถ้าเกิดทำนิดเดียวไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดลองมองภาพว่าเราต้องทำสิ่งเหล่านั้นเยอะๆจำนวนมากเนี่ย มันจะเสียเวลามากๆนะ คือถ้าคำนวณเป็นเวลาเป็นวินาทีเป็นนาทีเนี่ย เราอาจจะเสียเวลาโดยไร้สาระไปอย่างเงี้ย โดยใช้เครื่องมือที่ผิดประเภทเนี่ย เป็นชั่วโมงก็ได้เนาะ เป็นอาทิตย์ก็หลายชั่วโมงนะ เพราะว่าสุดท้ายตอนที่เราขายของได้เยอะๆเนี่ย ก็หวังว่าทุกคนจะขายของได้เยอะๆ การแพ็คการอะไรพวกเนี้ย process สำคัญนะ ในการที่ช่วยประหยัดเวลาของเรา โอเค กลับมาที่เรื่องเทป ก็สำหรับ กาวของตัวเนี้ยนะฮะ คือถ้าเกิดเราดึงออกมาเนี่ย จะเห็นว่ามันก็จะเห็นเป็นจุดกาวนะ เดี๋ยวลองตั้งโทรศัพท์สักครู่ เห็นว่ากาวมันแปะอยู่บนเทปใส เห็นไหม ปุ่ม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  แสงเห็นไหมพอเห็นนะ เนี่ยมันก็จะแปะอยู่ตรงเนี้ย ก็ถือว่ากาวมีเยอะพอสมควร อันนี้ติดนิ้วแล้ว เห็นไหม เห็นไหมเหนียวจริง เนี่ยผมพยายามดึงออกอยู่นะ ช้าๆ เหนียวนะ เหนียวนะ เนี่ย ติดหนังมือเลย เวลาที่ผมจะ แพ็คของ สมมติมีกล่องมา เรา สักครู่นะครับ ขยับโทรศัพท์หน่อย มีกล่องมา ปกติผมจะใช้วิธีนี้ ดึงตัวนี้ก่อน ใช้ตัวนี้ก่อน โดยการแปะมุม 2มุม แบบนี้ครับ แปะไป แล้วเขาก็จะอยู่ชั่วคราวเห็นไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีมืออีกมือหนึ่งมา มาดึงไอ้ตัวแผ่นเทปจากไอ้ตัวเครื่อง ดึงแล้วอ่ะ ปึ๊บ ดึงให้ตรงรีดให้เรียบ มันทำให้กล่องดูสวยงามเนาะ มันก็จะมีผลต่อทำให้คนรับรู้สึกดี ถ้าเป็นของที่แบบเบาหน่อยเราก็แปะแค่นี้ก็อยู่แล้ว เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะต้องแปะด้านบนอีกทีเนาะ แต่ถ้าเกิดจริงๆผมก็จะแปะไปเลย หัวท้ายด้วย จริงๆผมใช้วิธี แปะข้างบนก่อน สมมุติใส่ของไปแล้วนะ อันนี้โชว์ความเหนียวของกาวด้วยนะเนี่ย แปะนิดเดียวก็อยู่แล้ว อันนี้คืออันเล็ก ให้มันอยู่ก่อน ให้มัน เข้าเหลี่ยมมุมแล้วเราก็เอาอัน2นิ้วมาแปะทับ ปึ๊บ รีบให้เรียบ อาจจะสังเกตว่า กาวมันติดดีนะครับเนี่ย มันเรียบ มันแบบ เนี่ย ดูสวยเลย แล้วก็แนบสนิท แนบสนิทขอบทุก เนี่ย ตลอดเส้นเลย ตลอดแผ่นเลย แนบสนิทเลยเห็นไหม ซึ่งจะเอาชัวร์ปกติผมก็จะใช้วิธี คุมตรงหัวท้ายอีกทีหนึ่ง คุมแล้วก็ลากไปรอบหนึ่งเลย เนี่ย ไม่มีหลุดแน่นอน ไม่มีหลุดแน่นอน กล่องไม่สามารถเปิดได้แน่นอน ถ้าไม่มีใครมากรีดนะเนี่ย อ่ะ แล้วก็ฝั่งนี้อีกรอบ สาเหตุที่ต้องรอบนึงเลยคือมันเร็วกว่าเนี่ย ปึ๊บ มันจับแค่ครั้งเดียวแล้วก็รอบนึงเลย แล้วก็ปึ๊บ ก็จะเสร็จแล้วก็จะได้กล่องที่สมบูรณ์กล่องหนึ่งเลย นี่นะ ดูเนื้อกาว เวลาเทปแปะลงแล้วมันแนบสนิท มันเรียบ มันดูสวยเนาะ คือมันทำให้กล่องแบบที่ส่งไปมันดูดีอะ ปกติมันก็จะมีหลายแบบนะครับ อาจจะมีแบบ เทปแบบใสด้วย เทปแบบ เขาเรียกว่าเป็นสีน้ำตาลอะ เป็นสีน้ำตาลทึบๆ อันนั้นก็มี แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบใช้แบบนี้ไม่รู้ทำไม เพราะสุดท้ายผมรู้สึกว่าพอห่อมาแล้วกล่องมันดูดี กล่องมันใส มันเรียบดี นะฮะ ก็ สำหรับร้านนี้ก็แนะนำนะครับ ก็ลองดูลองเข้าไปเลือกดูว่า มันมีแพ็กเกจแบบไหน ที่เราสนใจ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ คือถ้าสั่งเป็นลังเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามัน10ม้วนมั้ง หมายถึงว่า สมมุติอันเนี้ย เป็นแพ็คแบบอย่างเงี้ย 10 แพ็คเนี่ย สั่งพร้อมกันอาจจะส่งมาได้ในลังเดียวอะไรเงี้ยนะ ก็ลองดู ค่าส่งอะไรมันก็อาจจะคุ้ม แล้วก็อย่าลืมเรื่องแกนนะฮะ สีของแกน สีของแกนก็จะมีความสำคัญที่บ่งบอกความหนาของตัวเทปใสตัวนี้นะครับ แล้ว เรา เคยเจอเทปใสที่ ไม่ค่อยดีอ่ะ ที่แปะไม่ค่อยได้ไหมอันนั้นอ่ะ ใช้แล้วมันหงุดหงิดนะถามว่าได้ใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ แต่เวลาแปะอะไรมันก็หลุดนะ แปะ อย่างที่ผมแปะ เอาอันเล็กมาแปะขอบกล่องก่อนที่จะแปะอันใหญ่แบบเมื่อกี้นะที่ใช้ไอตัวเนี้ยคือถ้าเทปไม่ดีเนี่ยมันแปะไม่อยู่นะแปะเสร็จมันก็เด้งออก แปะเสร็จเรากำลังจะมาแปะอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้เด้งออกแล้ว แล้ว <laughs> คิดภาพเราทะเลาะกับกล่องกับการแพ็คอยู่อย่างเงี้ยซึ่งมันน่าหงุดหงิดเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเกิดจะซื้อก็ ดูที่คุณภาพด้วยนะครับเนาะ เพราะจริงๆราคามันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากหรอก บางทีเราเห็นร้านที่ถูกกว่าเราคำนวณดีๆดิมันถูกกว่ากี่บาท สุดท้ายแล้วแบบเบ็ดเสร็จแล้วเราสั่ง ร้านนี้มา10ชุดมันอาจจะ ไม่รู้500กว่าบาทอีกเจ้าหนึ่งอาจจะแบบ490อะไรเงี้ยคือมันอาจจะแพงกว่า เบ็ดเสร็จมันอาจจะแพงกว่ารวมค่าส่งแล้วอาจจะแพงกว่า 30-40 บาทอะไรเงี้ยแต่คุณภาพที่เราใช้อ่ะอย่าลืมว่าเราสั่งมาครั้งนึงเราใช้ได้นานแค่ไหนนะเราต้องใช้มันไปนานแค่ไหน ถ้าคุณภาพไม่ดีแล้วเราสั่งมาแล้วมันไม่ดีเนี่ยเราหงุดหงิดไปนานเท่านั้น <laughs> ยกเว้นเราจะทิ้งยอมทิ้งมันแล้วก็ซื้อเจ้าที่มันดีกว่า นะฮะการขายของออนไลน์ทำให้ผมเห็นภาพอย่างหนึ่งนะเวลาเราจะซื้อของอะไรพวกเนี้ย ก็ คุณภาพก็สำคัญเหมือนกันนะ ยิ่งแบบเราดูของถูกๆเนี่ยอาจจะต้องระวัง แล้วก็รีวิวก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องระวังนะเพราะบางทีเนี่ยการที่ลูกค้าเขารีวิวได้ของตรงส่งเร็วเนี่ยรีวิวดีอ่ะมันเป็นรีวิวการที่สั่งซื้อแล้วได้รับของไงมันไม่ใช่รีวิวการใช้งาน สุดท้ายแล้วการที่แบบเขาใช้งานแล้วกลับมาแก้รีวิวสุดท้ายแล้วใช้ไม่ดีเลยมาแก้รีวิวเนี่ยมันน้อยคนที่จะทำเพราะฉะนั้นรีวิว ที่เราจะเห็นตามร้านต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นรีวิวที่แบบเอ้ยส่งเร็วจัง เอ้ยได้ของแล้ว <laughs> ถ่ายรูปของที่ได้มันไม่เกี่ยวไง เพราะฉะนั้นก็รีวิวก็เรื่องหนึ่งวิธีการก็คือลองสั่งน้อยๆมาลองคุณภาพดูก่อนไม่ว่าจะเป็นร้านไหนนะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ว่าเป็นร้านนี้ เดี๋ยวผมจะลองแปะลิงก์ร้านที่ผมสั่งไว้ ซึ่งมันก็จะมีประมาณ 2-3 ร้านแหละแต่ว่ามันก็จะมีร้านหลักๆที่ผมซื้ออยู่ประจำ นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูเองพิจารณาดูลองเปรียบเทียบกับร้านอื่นดูก็ได้เพราะเวลาเรากดเข้าไปในลิงก์เนี่ยมันก็จะโชว์ร้านนี้ใช่ไหมเราเลื่อนลงมาข้างล่างมันก็จะเห็นนะสินค้าที่คล้ายกันจากร้านอื่นเนี่ยเราก็เลือกดูเลย ว่าร้านไหนน่าสนใจ อาจจะลองสั่งมาเทียบกันก่อนก็ได้นะสั่งมาอย่างละม้วน2ม้วนยอมเสียค่าส่งหน่อยแต่ก็ สุดท้ายเราเจอร้านที่ใช่มันก็ระยะยาวก็จะดีกว่า นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนขายของออนไลน์ ก็หวังว่าทุกคนจะ ช่วงนี้จะขายดีกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมมาแชร์มาแบ่งปันได้ก็เป็นสิ่งที่ผมทำอยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันก็เป็นสิ่งที่ผมใช้จริงๆนะไม่ใช่มีการมาซื้อมารีวิวแล้วก็มาอวยร้านอะไรเงี้ยเพราะจริงๆผมไม่รู้จักกับร้านโดยตรงอยู่แล้ว ก็สังเกตว่าแต่ละคลิปผมเนี่ยมันก็ จะพูดถึงแต่ละร้านที่ไม่เกี่ยวกันเลยไม่คนละเรื่องกันเลยนะ โอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับพอดีเราเพิ่งสร้างช่องนี้มาแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคนขายของออนไลน์จริงๆนะเราพยายามที่จะเอาอุปกรณ์การขายของออนไลน์เนี่ยครับที่ใช้จริงๆ มาแบ่งปันทุกคนนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณครับ